ค่ะ
เอาละครับมาติดตามอีกปัญหาหนึ่งหลังจากที่เกิดมรสุมถ้าจำได้เตี้ยนหมู่คมปะซุเข้ามาในประเทศไทย
โอ้โฮ หลายจังหวัดเลย
ก็จะมีหลายพื้นที่
อืม หลายจังหวัดน้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วม อ่าคราวนี้แหละก็ต้องมาตีโจทย์กันต่อแล้วว่าหลังจากน้ำท่วมไปเสร็จแล้วพอน้ำลดแล้วเราจะทำอย่างไร
ค่ะ นั่นน่ะสิ
สถานศึกษาตอนนี้ใกล้จะเปิดแล้วในหลายจังหวัดเองพิษณุโลกเปิดวันที่สิบห้าหลายจังหวัดเองอาจจะเปิดตัวออนไซต์ไปแล้วในหลายพื้นที่แต่ในพื้นที่ครับที่ประสบอุทกภัยอย่างเช่นบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีสดๆร้อนๆครับหน่วยงานความมั่นคงอย่างเช่นกองกำลังทหารก็มีการนำกำลังส่วนที่กำลังลงไปทำความสะอาดหลังน้ำลด
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยล่ะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปที่บ้านหมี่ครับจังหวัดลพบุรีพันเอกนันทภพชัยสงฆ์ผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจของหน่วยจำนวนกว่าสามสิบคนเลยครับร่วมกับคณะครูในพื้นที่เองนะครับเจ้าของพื้นที่อย่างเช่นโรงเรียนบ้านหนองเมือง นำรถยนต์บรรทุกน้ำเอาดูภาพนี่แหละครับจะเป็นภาพที่เจนตากันหลังจากน้ำลดขี้เลนคุณชนิดาจะมากับน้ำป่าไหลหลากเหล่านี้เนี่ยจะหอบเอาความสกปรกต่างๆเข้ามาซอกซอนกับอุปกรณ์การเรียนการสอนนี่ยังดีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าระดับน้ำไม่สูงมากสักเท่าไหร่นักถ้าสูงมากกว่านี้นะครับจะเกิดเรื่องของขอบประตูบวมนะฮะต้องเปลี่ยนอีกเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ค่ะ ใช่ ถ้าถึงหน้าต่าง ก็คือหน้าต่างก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดด้วยอะฮะ
ใช่ครับนี่แหละครับอุปกรณ์การเรียนการสอนโชคดีที่ยังขนขึ้นลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็นำรถเข้ามาทำความสะอาดนะครับรถขนาดใหญ่เลยขนาด หกพันลิตรขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมืองหนึ่งคันร่วมกันทำความสะอาดล้างดินโคลนเก็บกวาดสะอาดสะอาดเลยล่ะครับบริเวณโดยรอบอาคารเรียนห้องเรียนห้องพักครูห้องประชุมโรงอาหารพร้อมกับย้ายจัดระเบียงสิ่งของเป็นการฟื้นฟูช่วงน้ำลดนั่นแหละครับ
ค่ะ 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 ซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงไปแล้วนะคะ เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ซึ่งทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จึงได้จัดกำลังพลนะคะ เข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเร่งด่วนนะคะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเปิดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในโอกาสต่อไปนะ
ครับ
ตามภาพที่เห็นตอนนี้เลย
นั่นแหละครับ
นะนอกจากล้างโคลนแล้วก็ต้องกวาดด้วย เพราะว่านอกจากโคลนก็จะมีทั้งเศษใบไม้เศษขยะตามมานะ
นี่แหละครับคือหน่วยงานที่
ค่ะ
มีกำลังพลมีอุปกรณ์
ค่ะ